เจอกูที่อะไรเนี้ย
อ่ะผมส่งไปในกลุ่มแล้วอ่ะผมนั่งนั่งเล่นอยู่เนี่ยอ่ะ อ่ะ
ตัดต่ออยู่ดิ
ตัดต่อด้วยโอ้โหโคตรเทพ
ไอ้ดอทกูสักเกมดิ
เออที่จริงแล้วถ้าถ้าดู stream ผมก็รู้ชื่อผมแล้วนี่
เนี่ย
สตรอเบอรี่ไอชิบหายไม่ทัน เห็นยังเห็นตัวผมยังส่งไปใน stream
ไปดู ไปเล่นอะไรเล่นคนเดียวแล้ว
อ่าทีนี้น้อยใจเล่นคนเดียวเห็นไหม
เขาว่าน้อยใจมึงตั้งนานแล้วแต่จิตจัด
พูดไม่เพราะอ่ะเลิกละเลิกเล่นละเข้าเกมก่อน
เฮ้ยเอางี้
เล่นแล้วเบื่อแบบ
ใครก็ได้ไอ้เหี้ยแบ่งคนมาดอทเอกูหน่อยวะ
เนี่ยอยู่ในเพนเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนแล้วจะเปลี่ยนซอสแมนแล้ว
อืม
ใครก็ได้แบ่งคนมาดอทเอกูหน่อยเพื่อน
เติม
เอเหรอแต่เอคืออะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้จะเป็นเรื่องพระเหมือนกันแต่เราจะเวลกันยังไงมึงว่าพระนอกจากต้องช่วยกันตีเติมสิบเอ็ดบาทแล้วไป
เฮ้ยมา
ได้พวกบูไว้พอชั่นไปปั๊ม
เป็นโซเหรอ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวฝากไอ้จุ้ย ไม่แต่มันจะได้พวกบูพอชั่นไวพอชั่นเอาไปปั๊มมานาถ้าเป็นสวอตไปแบดไง ฟอสฟอส ลืมประจำเลย
โวยอ่านแบดก็แบดไอสัตว์ อย่าไปกระแดกเพื่อน ตอนต้องบอกแล้วไม่ต้องเป็นเด็กตอนอย่างนั้นเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนขอร้องล่ะส่งคนนึงมา จิตฮอนผมไม่ได้เอ้ยเอ้ยดอทเอผมไม่ได้
มีคน ก็ก็พูดเพราะป่ะถ้าพูดเพราะผมไปเล่นด้วย
จิตครับดอทเอผมหน่อยครับ ถ้าไม่ออกมานี่ด่าเสียเลยนะ
เอาเสียจริงไงวะ
เนี่ยดูดิผมอยู่กลางสะพานไม่มีใครเห็นผมได้ไง
ไอสัตว์อะกูจะเดินไปกลางสะพานนะกูไม่เจอใครดูด่ามึงไอสัตว์
เอ้าดู stream ดิดู stream ดิ stream ผมก็อยู่กลางสะพานเนี่ยดูดิ
มาเนี่ยอีก็มีเฮียลินินเนี่ยใช่ไหม
ไหนวะลิ้นนินเนี่ย
เนี่ยมีกูคนเดียวยืนในสะพานนี่
มีหนู มีหนูเจ็ดมีหนูคันไข่เนี่ยตรงเนี้ยผมเห็นเนี่ย
เรียกกูบ่อยกับไอ้ไป
หนูคันเฮียอะไรเนี่ยกูอยู่ลงสะพานไม่มีใครเนี่ย
แปลกๆแล้วผมว่ามันไม่ได้อยู่อันเดียวกันแล้วแน่ๆเลยเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์อะไรโนโลกิวะเนี่ย
โลกีดิ
ไม่ของจีนเป็นไอ้นี่เปล่าโลกีอ่ะ เออเซิร์ฟเวอร์กันเปล่า
ได้อยู่เวอร์โลกีอ่ะว่าอะไรว่า
อี ไหนชื่ออะไรเนี่ยสามสิบเซนนีเหรอ
เอาแล้วโอนบอกเซิร์ฟเข้าไม่ได้ว่ะ โอนอดเวลว่ะ
โอ้ย
เราจะออกให้เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวผมเอาให้อ้นก็ได้ไปไปเล่นตีดอกเดียว
อืมกูออกมามีแต่พริกหลวง
อ๋อได้แล้ว
ออกละ น้อยใจอยู่กลางสะพานตั้งนานเลเวลไม่ up
เดี๋ยวด่านะพูดจริง
นะนะรอแป๊บนึงเด็ก
เนี่ยผมมีหลักฐานผมมีหลักฐานเนี่ย
คือผมยืน
ไว้ดิเพื่อนไว้หน่อยครับ
กูเลเวลสิบสี่นะอีก อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลเวลสิบสี่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ครึ่งชีวิตเลยนะไอ้เหี้ย
แบบเดียวปาร์ตี้
อะไรนะปามีด
เออปาร์ตี้อยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ละ
จริงหน้าจอดำไม่เห็นดูได้เลย
อ้าวผมหยุด stream ไปแล้วผมจะเข้าดอทแล้ว
ที่มันมีไฟบอร์ดอ่ะ